ไปเลยไม่เคยมาเนี่ยไม่เคยมาพอมาทีไรมีเรื่อง ไม่เคยมาเชิญเชิญ เมื่อก่อนพี่ชายคุณก็แบบนี้ผมเองบอกให้ ครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วเมื่อก่อนพี่ชายมาทีแล้วมีเรื่องมีเรื่องผมแล้ว เพิ่งมาจากต่างจังหวัดเอาเชิญกลับต่างจังหวัดไปไปไปเลย เขามาอยู่กันดีๆพอคุณมามีเรื่องบอกให้
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบางส่วนที่เกิดการประทะกันระหว่างผู้ที่สนับสนุนอิหม่ามฟอลซันหลังปูเตะกับผู้ที่เตรียมจะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่หลังได้รับการแต่งตั้งจากคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครเรื่องนี้ยังคงเป็นเรื่องที่อยากจะรู้กันเยอะเลยว่าหลังจากนี้จะสามารถจบลงสวยหรือเปล่าและที่สำคัญเรื่องนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากอะไรวันนี้เรามาฟังคำเหล่านี้จากฝั่งที่ได้รับการแต่งตั้งจากคณะกรรมการมัสยิดคณะกรรมการกรุงเทพมหานครกันหน่อยว่าตกลงแล้วหลังจากนี้จะแก้ปัญหากันอย่างไรหลังจากที่ไม่สามารถหาทางออกในเรื่องของหลักชะรีอะห์ได้แต่เบื้องต้นก็มีการใช้ศาลหรือพูดง่ายๆว่าศาลตัดสินศาลก็ตัดสินมาแล้ววันนี้เราคุยกันต่อนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณปรีชาแสงวณิชรักษาการคอเตบมัสยิดต้นสนอยู่กับสะอยู่กับผมตัวเป็นวันนี้เราคุยกันเยอะมากๆครับอัสสลามุอะลัยกุมครับคุณปรีชาครับ
มุสลาม
วันนี้สถานีโทรทัศน์ White Channel ต้องขอขอบพระคุณคุณปรีชามากที่ให้เกียรติกับเรา แล้ววันนี้เราคงจะคุยอย่างเปิดใจเนาะว่าวันนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในมัสยิดต้นสนในฐานะที่คุณปรีชาเองเป็นสัปบุรุษต้นสนที่พูดง่ายๆว่าเก่าแก่ตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณปู่คุณย่ากันเลย
ครับ
และขณะเดียวกันก็เป็นผู้ที่ดำเนินคดีต่างๆมากมายอยู่ณขณะนี้เป็นผู้ที่รู้ดีและค่อนข้างจะรู้ชัดด้วยเราจะคุยกันเรื่องนี้ว่าปัญหาเหล่านี้มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เขามีการแต่งตั้งนะครับคุณปรีชาจากคณะกรรมการมัสยิดกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และขณะเดียวกันวันนี้ถ้าหากว่าเรายังพอจะเข้าไปบริหารมัสยิดต้นสนได้อีกหรือเปล่าฮะ
คำถามเนี่ย <coughs> ที่ถูกแล้วหลังจากที่ ศาลฎีกาเนี่ยนะฮะ ได้มีคำพิพากษาออกมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ถ้าเป็นโดยทั่วไปเนี่ยนะฮะก็ย่อมเข้าใจได้คำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยเป็นคำพิพากษาสูงสุด นะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องและถูกคำพิพากษาไม่ว่าบวกหรือลบเนี่ย
ครับ
ก็ต้องปฏิบัติตามโดยไม่มีเงื่อนไข
อืม ครับ
นะครับ คราวนี้คำพิพากษาเนี่ยออกมาชัดอันเนื่องจากขอเอ่ยนามนะฮะ
อ่ะเชิญฮะ
ท่านที่ ได้ไปฟ้องกรรมการว่าคำสั่งปลดตัวตัวท่านนั้นตัวท่านพัฒนานะฮะ
ก็คืออดีตอิหม่ามฟอซัน
อดีตอิหม่ามฟาวซันเนี่ยนะฮะหรือคุณพัฒนาหลังปูเตะนี่นะฮะ
ครับ
ท่านก็ไปฟ้อง ว่ากรรมการที่ออกคำสั่งปลดท่านเนี่ย มันไม่ ไม่ไม่ชอบธรรม
ไม่ชอบด้วยกฎหมายไหม
ไม่ชอบโดยกฎหมายไม่ชอบธรรมไม่ชอบ
อ่าฮะ ครับ
ท่านใช้คำว่าไม่ชอบธรรมเลยทำนองนี้นะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คดีเนี่ยมันก็ ได้ดำเนินมานะฮะนับเป็นปี
ครับ
นะฮะแต่ท้ายที่สุดเนี่ย ท้ายที่สุดเนี่ยด้วยหลักฐานด้วยเหตุด้วยผล
ครับ
แล้วก็ผ่านกระบวนการพิจารณาอย่าง ของของศาลซึ่งถือว่าต้องยุติธรรมอยู่แล้วนะฮะ
อ่าฮะ
เมื่อศาลได้ศาลสุดท้ายเนี่ยได้ออกคำพิพากษามาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด ธันวานะฮะแต่มาอ่านเอา สิบเอ็ด เมษาครับผมหกสิบเนี่ย
สิบเอ็ดเมษา ครับ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต้องควรจะยอมรับไอ้นี่มันเป็นกติกาสากล
เบื้อง ครับเบื้องต้นผมอนุญาตเรียนถามว่าทั้งสองฝ่ายทางฝั่งที่ณขณะนี้รักษาการนะครับกับอีกฝั่งหนึ่งที่บอกว่าหมดสภาพไปแล้วเนี่ยมีการตกลงว่าจะใช้กฎหมายอะไรในการตัดสิน
ครับ เอ่อเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวโดยตรงกับกรรมการรักษาการมัสยิดต้นสนนะฮะต้องทำความเข้าใจกันนิดว่าคุณพัฒนาเนี่ยมีความ
ครับ
มีความประสงค์ที่จะให้คำสั่งต้องการให้เห็นคำสั่งของของกรรมการอิสลามประจำกทมเนี่ย
อ่ะ
ถูกศาล วินิจฉัย ก็เลยยื่นให้ศาลเป็นผู้ตัดสินว่า
อ่ะฮะ
ว่าคำสั่งปลดคุณพัฒนาออกเนี่ย มันชอบหรือไม่ชอบ
อืม
แต่ตรงนั้นเป็นเรื่องหลัก
เป็นเรื่องหลักฮะ
นะฮะคุณพัฒนากระทำอย่างนี้เราก็ไม่ทราบเจตนา
ครับ
นะฮะแต่ว่าคุณพัฒนาเนี่ยในฐานะผมเป็น สัปบุรุษมัสยิดต้นสนเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการรักษาการ
ครับ
คอเตบนะฮะ คอเตบก็มีหน้าที่ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ
อ่ะฮะ
แต่ว่า เเราก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจากกรรมการอิสลามประจำกทมได้นับตั้งแต่วันแต่งตั้งอันนี้
ครับ ตั้งแต่วันแต่งตั้งเลย
อันนี้เราเราจะพยายามจะพูดให้มันตรงไปตรงมาโดยที่จะไม่มี
ครับ
ความเห็นนอกกรอบนะฮะเพื่อเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยความยุติธรรมแล้วก็ให้อยู่ในวินิจฉัยของสัปบุรุษหรือผู้ผู้ชมผู้ฟังนะฮะ
ครับ ครับ ขออนุญาตเรียนถามคำว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในมัสยิดต้นสนได้เลยเนี่ย
ครับ
เพราะเหตุใดถึงไม่สามารถเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้เลย
เอ่อด้วยถ้าเหตุ เหตุที่เข้าไม่ได้เนี่ย <coughs> มันมันมีสิ่งแวดล้อมนะฮะคือตัวบุคคล นะฮะเข้ามาขัดขวาง
ตัวบุคคลเข้ามาขัดขวางเนี่ยเป็นบุคคลในมัสยิดต้นสนหรือเป็นบุคคลอื่น
เป็นบุคคลที่เอ่อเป็นบุคคลในมัสยิดต้นสนในแวดวงของ ผู้ที่ ดูแลมัสยิดต้นสนซึ่งทั้งหมดนี่นะฮะเราได้แจ้งความ ไว้ที่สถานีตำรวจเป็นระยะระยะ
อื
นับตั้งแต่วันที่ได้รับการแต่งตั้งเนี่ย
ม ครับ
เรามีมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่ามันจะมีการ พูดง่ายว่าต้องปฏิบัติตามคำสั่งของกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครซึ่งใช้พระราชบัญญัติ บริหารอิสลามเนี่ยนะปี
อ่าฮะ
สี่สิบ นี้ถ้าเราละเลย เราไม่ปฏิบัติหน้าที่เราต้องพยายามปฏิบัตินี้หน้าที่ให้ได้
ครับ
นั่นคือการแสดงตนเพื่อขอปฏิบัติหน้าที่เราก็ได้บอกกล่าว
อ่าฮะ
นะฮะแต่ทุกครั้งที่เข้าไปก็จะถูกคุกคาม
อืม
อันนี้ก็ต้องอันนี้เราสามารถพูดได้ครับ
พอจะบอกได้ไหมว่าถูกคุกคามเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปล่อย วี ที อาร์ บางส่วนที่เกิดปัญหากัน
ฮะ ครับ
อิมแพค กันบ้างผลักกันบ้างอะไรกันบ้างณขณะนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบนี้หรือหนักกว่านี้
นะฮะ มีทั้งมีทั้งแบบนี้แล้วก็มีที่ต่างขึ้นอยู่กับจังหวะขึ้นอยู่กับความประสงค์ของผู้ขัดขวางผมผมขอใช้ภาษานี้นะฮะ
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็ทั้งหมดนี่นะฮะเอ่อเราการแจ้งความก็มีรายละเอียดกำกับ
ครับ
โอเคนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทราบแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เกรงว่ามันเป็นเรื่องศาสนานะฮะก็ไม่อยากที่จะไปทำอะไรให้เกิด
ครับ ครับ
รุนแรงขึ้นมาคราวนี้ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันหมักหมมสะสมมา
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ผู้กระทำก็กระทำด้วยความเสมือนหนึ่งว่าย่ามใจ
อืม
มีการกล่าวหามีการใช้คำพูดที่รุนแรงทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราไม่ต้องการไปพูดหรอกแต่มันแสดงออกได้ด้วยหลักฐานด้วยตัวของมันเอง
ครับ คุณปรีชาครับเวลาเรามีน้อยผมถามคำถามที่หลายคนอยากรู้ขณะที่อีกฟากหนึ่งก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ทำตามศาลฎีกาไงผมก็ไม่ปฏิบัติหน้าที่อิหม่ามตั้งแต่ศุกร์สองศุกร์ที่ผ่านมาแล้วไงแต่ขณะเดียวกันเหมือนคณะกรรมการชุดนี้ก็มีคดีติดตัวอยู่เหมือนกันพอจะบอกได้ไหมว่าไอ้คดีติดตัวมันคืออะไรฮะ
ครับ คำว่าคณะกรรมการชุดนี้ต้องขอทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่า
อ่าฮะ
ไอ้คณะกรรมการเนี่ยมันมีสองสองชุด
ครับผม
ที่เกี่ยวข้องในในเหตุการณ์นี้นะฮะ
อ่าฮะ
คณะกรรมการที่คุณพัฒนาพูดถึงเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าหมายหมายหมายถึงกรรมการชุดไหนระหว่างสองชุด
อ่า ครับ
ชุดแรกก็คือคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร
ครับหนึ่งชุด
นะฮะหนึ่งชุดซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจตามพรบอิสลามปี สี่สิบ
ครับ
นะฮะเพื่อแล้วก็มาดูแล การบริหารมัสยิดทุกมัสยิดในกรุงเทพ
อ่าฮะ
ให้เป็นไปตาม <coughs> พระราชบัญญัติ
ครับ
แล้วก็มีระเบียบปฏิบัติรองรับ
อ่าฮะ
นะครับผู้ที่ปฏิบัติตามระเบียบก็โอเคเรื่องมันก็ไม่มีปัญหา
อ่าฮะ
นะฮะขณะเดียวกันเนี่ยกรรมการรักษาการเนี่ยก็เกิดขึ้นจากช่วงที่คุณพัฒนาเนี่ยถูกร้องถูกสัปบุรุษร้องเรียน
ว่า
ว่าปฏิบัติประพฤติเสียหาย
เช่น
รายละเอียดอันนี้ขออันนี้ขอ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 อนุญาตไม่พูดเพราะว่า
อ่าโอเคโอเคอ่าครับ ครับเดี๋ยวไปฟังช่วงแถลงข่าววันวันเสาร์นี้แล้วกันอ่ะฮะ
ครับ ครับวันเสาร์เลยฮะถูกต้องฮะคราวนี้ เมื่อเมื่อมีการร้องเรียนนะฮะเนื่องจากความประพฤติเนี่ยคุณพัฒนาก็ฟ้องกรรมการเพราะกรรมการอ้างว่ากรรมการ
ครับ อืม
ไม่ให้ความยุติธรรมในการสอบสวน
ครับ
กรรมการเขาก็เรียกคุณพัฒนาไปนะฮะให้ปากคำ
ไปไหมฮะ
แกถ้าถามก็ต้องตอบตรงๆนะฮะถ้าถามว่าไปไหมในสำนวนของศาลเนี่ยไม่ได้ไป
ครับ ไม่ได้ไป
ครับ
ศาลบอกไหมครับว่าอาจจะไม่สบายป่วยอะไรยังไงไหมฮะ
ศาลไม่ได้บอกว่าไม่สบายป่วยคุณพัฒนาบอกว่าไม่สบายและป่วย
ครับ อย่างนี้ฟังขึ้นไหมฮะ
ฟังขึ้นไหมเนี่ยก็
คนเราป่วยกันได้
คนเราป่วยกันได้แต่ฟังขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยมันสรุปอยู่ในคำพิพากษา
ครับคดีไหนที่บอกว่ามีศาลฎีกาบอกว่าเนี่ยคุณผิดนู่นนี่นั่นมีคดีผมยกตัวอย่างที่เขาบอกติดใจอยู่ตรงเนี้ยคุณไม่ยอมออกสักทีผมออกแล้วคุณก็โดนคดีเหมือนกันแล้วคุณไม่ออกตรงเนี้ยเขาติดใจตรงเนี้ยฮะ
เอ่อไอ้ความคิดแบบนี้เนี่ยเราคงไปห้ามไม่ให้เขาคิดเนี่ยคงไม่ได้นะครับแต่ว่ากติกาเบื้องต้นเนี่ยเมื่อเรามีข้อขัดแย้งถูกไหมฮะ
ครับผม อ่าครับ ครับ ครับ
เราก็เชื่อว่าเราถูก
อ่าฮะ
ต่างคนต่างก็เชื่อว่าถูก
อ่าต่างอ่าโอเค
คราวนี้กติกาของบ้านเมืองเราเนี่ยก็มีศาล
ครับ ครับ
ระบบศาลเนี่ยผมเชื่อว่ายุติธรรม
ครับ
นะข้อที่หนึ่งนะฮะ
อ่าฮะ
ข้อที่สองเนี่ยเราทั้งคู่เนี่ยก็เดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ครับ
ตั้งแต่ต้น
อ่าฮะ
ตั้งแต่ต้นในกี่ปีก็ไม่ต้องไปนับแล้วนะฮะนับเวลานานจนกระทั่งบัดนี้มันมาถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนปีหกสิบ
ครับ อ่าฮะ ครับ
ก็ ศาลผู้ศาลท่านก็ได้ออกนั่งบัลลังก์มีคำพิพากษาออกมา
ครับ
ว่าที่ เกิด ขัดแย้งกันเนี่ยแล้วก็นำไปสู่ร้องเรียนว่าคำสั่งปลดไม่ยุติธรรมเนี่ยศาลท่านก็สรุปเรียบร้อยว่าไอ้คำ คำสั่งปลด คำสั่งของกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครที่ปลดแล้วคุณพัฒนาแกก็ต่อสู้ว่าไม่ไม่ได้ให้ความยุติธรรมเนี่ยมันจบแล้ว
อ่าฮะ ครับ
ถ้าจบแล้วแล้วก็ยอมรับคำพิพากษา ผมว่าเรื่องมันก็จะง่ายขึ้น
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะเพราะทุกคดีเนี่ยทุกคนต้องยอมรับคำพิพากษา
ครับ แต่ตอนนี้ อะไรที่บอกว่าคุณพัฒนาหรืออิหม่ามฟาวซันยังไม่ยอมจบ
ยังไม่ยอมจบนี่เป็นความเชื่อของคุณพัฒนาเป็นแนวคิดของคุณพัฒนาเป็นความเป็นสิ่งที่คุณพัฒนาตั้งใจทำหรือเปล่า
พอจะบอกให้เป็นรูปธรรมหน่อยได้ไหมฮะอย่างเช่น
ถ้าถ้าผมพูดไปตรงนี้มันจะเกินเลย
เช่น มันจะเกินเลยอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวมันจะอาจจะก้าวเรื่องเรื่องกฎหมายกันไป
นะฮะ เพราะ อ่ามันจะมาก้าวเพราะว่าผมเชื่อว่าเขาก็ดูผมอยู่อะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ อ่ะฮะมั่นใจผมมั่นใจว่าอีกฝั่งหนึ่งน่าจะดูอยู่แต่ขณะเดียวกันผมถามต่อ
ฮะ ครับ
หลังจากนี้เขาบอกว่าฉันมั่นใจว่าฉันถูก
ฮะ
ฉันยืนยันเพราะฉันได้เอกสารจากศาลฎีกาเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
หลังจากนี้ทางคณะกรรมการที่รักษาการนะครับและได้รับการแต่งตั้งจากคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
ที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่างที่ว่า
ครับ ครับ
จะเข้าไปบริหารมัสยิดต้นสนเมื่อไหร่อย่างไร
เอ่อเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยนะฮะขั้นแรกเนี่ยหนึ่งเราต้องยึดถือศาลเป็นหลัก
อ่ะฮะ
นะฮะข้อสองเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติตามที่ศาลได้ตัดสินไปแล้ว
ครับ
ข้อที่สามเนี่ยเราก็ต้องมีความพยายามที่จะทำให้เกิดความเข้าใจนะฮะแล้วโดยเฉพาะถ้าทำอะไรไม่ได้เลยผมก็ต้องขอ ดุอาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะขอขอให้ดลใจเราจะไม่ถอย
จะถอยไหมฮะ สมมติสมมติ
ถอยไม่ได้หรอกครับ
ผมขออนุญาตครับสมมุติว่าสบุรุษมัสยิดไม่ยอมรับคณะกรรมการชุดนี้เลยสมมตินะฮะสมมติ
ครับ
จะถอยไม่บอกว่าโอเคงั้นฉันยอมถอยฉันแต่งตั้งคนใหม่ที่พอที่จะรับได้ขณะเดียวกันประชาชนที่เป็นสบุรุษมัสยิดต้นสนบางส่วนที่บอกว่าเป็นคนเก่าคนแก่เป็นคนที่ถูก
อืม
ดันให้ออกไปจากมัสยิดนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาจะกลับมาช่วยจะมาดันคุณปรีชาดันกลุ่มที่ถูกแต่งตั้งแบบนี้ยังจะมีอยู่หรือเปล่า
คือคืออย่างนี้ฮะผมขอย้อนกลับไปที่ คำว่าสมมุติว่านะฮะไอ้สมมุติตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่พื้นฐานบนข้อเท็จจริง
ครับ อ่าฮะ
นะฮะเราก็ <coughs> เราก็คงจะไม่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 ก้าวไม่ก้าวเดินต่อในลักษณะสมมุติ
ครับครับ อ่าฮะ
เราต้องพูดถึงข้อเท็จจริงว่า
อ่ะข้อเท็จจริงเลย
ข้อเท็จจริงก็คือว่าแค่เราเนี่ยนะฮะ เราก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ครับผม
ถูกไหมฮะแล้วเราก็มีหลักศาสนา
ครับ
มีรายละเอียดกำกับทุกคนก็เรียนรู้กันมาจนทั้งบัดนี้อายุก็มากแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเราแค่มีสำนึกขั้นพื้นฐานเนี่ย ทำไมเราต้องทำให้เรื่องนี้มันเสียหายมาถึงขนาดนี้
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันพอแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วเราไม่ต้องไปพึ่งพาคนนอกศาสนาหรอก
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
เราแค่เราเนี่ยยึดขอโทษนะฮะ ยึดหลักการเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์
ครับ
ในฐานะผู้รู้ในฐานะผู้ทรงยุติธรรมเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
แล้วเราก็ อิคลาส
อือฮึ
ทั้งหมดเนี่ยปัญหาจะจบได้ง่ายกว่า
มันจะจบ หลัง
ครับผม
พอจะบอกได้ว่าหลังจากนี้ทางฝั่ง ที่ถูกแต่งตั้งเข้ามาบริหารใช่ไหมมัสยิดอิหมัมก็ดีคอเตบิลันก็ดีรวมถึงตัวของอดีตอิหมัมฟาวซันก็ดีนะครับตรงนี้พอที่จะกลับมาหันหน้าพูดคุยกันอีกสักรอบได้ไหมผมถามก่อน
ครับ ครับผม ฮะ คือการการพูดคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องดี
อ่าฮะ
นะฮะการพูดคุยกันต้องเป็นเรื่องดีแต่ต้องเกิดจากมโนสำนึกจิตสำนึกที่บริสุทธิ์นะครับต้องยอมรับว่าสิ่งที่ตนเองทำไปนั้นเนี่ยมันถูกหรือผิดต้องรู้ตรงนั้นด้วย
ครับ อ่า ครับ
นะฮะการที่เราไม่รับรู้ตรงนั้นอาทิเช่นนะฮะศาลตัดสินแล้วก็ยัง ยังไปเกี่ยวไปไปสงสัยเรื่องของคนอื่นซึ่งมันไม่มีขบวนการไหนบอกว่าไอ้คนคนนั้นน่ะ
อ่า
มันเสียหายหรือมัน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 ไม่มีคุณสมบัติเนี่ย
ครับ
มันเป็นการก้าวล่วงเกินกว่านะฮะสติปัญญาของคนธรรมดาเนี่ยจะเข้าใจ
ครับ อืม
ผมขอพูดแบบนี้เลยฮะ
ครับคุณปรีชาครับผมขอถามง่ายๆภาษาบ้านๆถ้าเกิดถามกันตรงๆถามว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับมัสยิดต้นสนณขณะนี้มันคือปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องเงินจริงๆใช่หรือเปล่า
ถามตรงนี้เนี่ยนะฮะมันจะนำไปสู่เอ่อ เอ่อเรื่องคดีนะฮะที่อาจจะถูกฟ้องร้องได้นะฮะ
ครับ หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินไหม
ผม เอ่อผมว่าเงินเนี่ยนะฮะผมจะไม่พูดเฉพาะประเด็นนี้นะฮะเงินคือตัว
อ่ะฮะ
ตัวแปรเงินคือตัวปัจจัยเงินคือตัวผลักดันให้คน
ขับเคลื่อนให้มัส
ขับขับเคลื่อนให้คนเนี่ยนะฮะได้กระทำในสิ่งที่ไม่สมควรกระทำผมใช้ภาษานี้ได้ไหมฮะ
ใช้ภาษานี้
ครับ
พูดง่ายๆว่า น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องล่ะว่ามันจะเข้ามาร่วมกระบวนการเงินบริหารอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวหลังจากนี้คงจะไปคุยในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมกัน
ครับ
แต่ขณะเดียวกันตอนนี้ประชาชนสนับสนุนของมัสยิดต้นสนที่ตอนนี้กำลังอยากได้คำตอบหลังจากนี้
ฮะ
จะมีการเลือกตั้ง คณะกรรมการอิหม่ามคอเตบิลานอย่างเป็นทางการโดยมีการแต่งตั้งหรือมีการพวกมากลากไปตรงนี้อีกนานแค่ไหนจะมีการ
อีกนานแค่ไหนเนี่ยเอ่อเรามีความประสงค์นะฮะจะเข้าสู่สู่ขบวนการปกตินะฮะให้เร็วที่สุดประเด็นมันอยู่ที่ว่าขณะนี้เนี่ยคณะกรรมการรักษาการเนี่ย ได้รับการแต่งตั้งเข้ามา
ไม่เป็นไรครับน่าจะเข้าเสียงอาจารย์เอาออกมาก็ได้ครับแหมคุณผู้ชมวันนี้คือรายการสดเป็นธรรมดาอยู่แล้วเราน่าจะต้องติดตามความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นณขณะนี้นี่คือ keyword สำคัญที่หลายคนอยากรู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยจะมีการแต่งตั้งเลือกตั้งเมื่อไหร่อย่างไร
การแต่งตั้งเนี่ยจะเกิดขึ้นในภาวะที่จำเป็นนะฮะและโดยเงื่อนไขของสถานการณ์
อ่ะฮะ ครับ
โดยปกติเนี่ยนะฮะ ตำแหน่งต่างๆเหล่านี้สามารถเลือกตั้งได้
เลือกตั้งได้
นะ ครับคราวนี้ ยกเว้นบางตำแหน่งเช่น ตำแหน่งส่วนใหญ่กรรมการเนี่ยนะฮะ
อ่ะฮะ
กรรมการเนี่ยมันมีสองประเภทในมัสยิดเนี่ยแบ่งคร่าวๆตามความเข้าใจของผู้คนเนี่ยกรรมการเหมือนกรรมการพื้นฐาน
คือ ครับ ครับครับ กรรมการพื้นฐาน
เช่นอิหม่ามคอเตบบิลัน
อ่ะฮะ
โอเคนะฮะและกรรมการตามวาระกรรมการตามวาระเนี่ยจะมีตามกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้หกคนอย่างต่ำ
อืม ครับ อืม
สูงสุดสิบสองคน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็รวมแล้วหกบวกสามหรือไม่ก็สิบสองบวกสาม
อ๋ออ่ะอ่ะฮะ
เป็นอย่างนั้นเป็นต้นนะฮะกรรมการตามวาระก็ประมาณสี่ปีห้าปีแล้วแต่นะฮะพูดพูดเพื่อให้เกิดความเข้าใจในภาพกว้างคราวนี้ประเด็นก่อนที่ไปเลือกตั้งเนี่ยมันต้องมาเคลียร์รายละเอียดนะฮะที่เกิดขึ้นนะฮะเราก็จะได้รู้ไงว่าไอ้ที่มันหายไป
ครับ ครับ โอ้
สี่ห้า ปี เจ็ดแปด ปีเนี่ยนะฮะ ถูกไหมฮะมันจะมี
เดี๋ยวก่อน ไอ้คำว่าหายไปเนี่ย
ไม่ใช่ คำว่าหายนี่หมายความว่าเวลาที่หายไปเนี่ยมันเกิดมันเกิดมีวิวัฒนาการนะฮะมันมีพูดง่ายๆว่าการทำงานมีการเคลื่อนไหวทรัพย์สินนะผมใช้ภาษานี้นะฮะ
อืมอ่าอ่าอ่า
จะไม่ได้ทำร้ายใครนะถูกไหมฮะ
ครับ
มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายมันต้องมีรายรับ
อืม รายรับรายจ่าย
ถูกไหมฮะ ความความตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ขอโทษเนี่ยเป็นหัวใจในการบริหารถ้ามันโปร่งใสมันเป็นตัวอย่างที่ดี
ครับ ครับ
ถ้ามันโปร่งใสทุกคนก็พ้นจากความผิด
ครับ
นะฮะถ้ามันโปร่งใสเนี่ยก็จะทำให้เกิดความแข็งแกร่งในในในมัสยิดในศาสนสถานแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมที่จะเติบโตขึ้นไปเราถ้าใจเราบริสุทธิ์เนี่ย
อ่า
เราหันมา เผชิญความจริงตรงนี้แล้วก็ช่วยกันแก้ไข
ตอน
มันจะดีกว่า
ครับตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าณขณะนี้ถ้าเกิดฟังกันจริงๆสรุปง่ายๆคือตอนนี้ต้องสังคายนามก่อน ว่าตกลงแล้วเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้ที่ สี่ห้า ปีอะไรก็แล้วแต่ว่ามันจะเดินไปที่ทางไหนใครจะรับผิดชอบรายรับรายจ่ายไปถึงไหนคือเคลียร์ต้องเคลียร์ก่อน
อืม อืม โดยหลักธรรมชาติเนี่ยนะฮะสมมุติเนี่ยนะฮะ
ต้องเคลียร์ชุดเก่าก่อน
มันต้องเคลียร์เพราะว่าถ้าไม่เคลียร์มันก็ต่อยอดไม่ได้นั่นข้อที่หนึ่งนะฮะนี่นี่เราพูดตามพื้นฐานนะฮะไม่ได้มุ่งหวังที่จะไปทำร้ายใครไม่มุ่งหวังที่จะไป
ครับ อ่าครับครับครับ
ให้ร้ายใคร
อ่า
นะฮะในหลักบริหารเนี่ยถ้าสมมุติมันไม่เคยถูกเปิดเผยมาเลยนะฮะการเปิดเผยนี่หมายความว่าต้องมี
ครับ
auditor มีตรวจทุกอย่างโปร่งใสเนี่ยความมันไม่มีมันไม่มีปัญหาแต่นี่มันไม่มีเมื่อไม่มีแล้วเนี่ยมันก็ต้องทำให้ลงตัวก่อนจะลงตัวแบบไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าครับ อืม ครับ อืม
ถูกไหมฮะถ้าแล้วก็ขณะเดียวกันสัปปุรุษเนี่ยก็ต้องได้รับการตรวจสอบสังคายนาเพราะมันมีสัปปุรุษที่เขาเป็นมาตั้งแต่สายเลือด
ครับ อืม แล้วก็หาย
กับสัปปุรุษที่เคลื่อนย้ายเข้ามาเคลื่อนย้ายเข้ามาจะโดยวัตถุประสงค์อะไรเนี่ยมันก็มีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นของพวกนี้ผมว่าถ้าเราบริสุทธิ์ใจเป็นที่ตั้งนะ
ครับ อืม
แก้ไขแก้ไขง่าย
แก้ไขง่ายอ่ะคงต้องตามกันต่อทิ้งท้ายเห็นบอกว่าจะมีการแถลงข่าวใหญ่โตช่วงของวันเสาร์นี้เป็นยังไงเชิญฮะ
ครับผม ก็ คิดว่าขออยากจะเชิญชวน ท่าน พี่น้องที่สนใจนะฮะใน เรื่องราวมัสยิดต้นสนเนี่ยรับชมรับฟังการแถลงข่าวนะฮะจากคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครในวันเสาร์
ครับ
นะฮะที่จะถึงนี่
ที่ไหนครับ กี่โมง
ที่โรงแรมรีเจนบ่ายสองโมงนะฮะ
บ่ายสองโมงเนาะ
ครับผมครับผม
คงจะต้องตามกันต่อเรื่องหลายๆเรื่องอาจจะไม่ได้ถูกเปิดเผยนะครับขณะเดียวกันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปตามกันอีกฝั่งหนึ่งบ้างเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยไม่ยุติธรรม
ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็ลำเอียงนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะครับเราพยายามตามเรื่องนี้มาโดยตลอดแล้วคนที่ตัดสินจริงๆไม่ใช่ผมผมไม่ใช่ศาล คนตัดสินใจคือสับรุษคุณผู้ชมนะครับ ไม่ต้องดราม่าเพราะนี่คือเคี้ยวข่าวค่ำวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณปรีชาแสงวณิชรักษาการคอติบมัสยิดต้นสน ที่ให้เกียรติกับเรารายการของเรามาสัมภาษณ์สดๆส่วนวันพรุ่งนี้เราจะฟังอีกฝั่งดูสิครับว่าใครจะมาจะมาหรือเปล่า แต่เราอยากให้มานะครับ วันนี้หลังจากนี้เราต้องขอขอบพระคุณมากนะครับกับสิ่งดีๆตรงนี้ขณะเดียวกันเดี๋ยวเราจะไปตามต่อกับ สิบ ข่าวเด่นประจำวันครับ